The Weekend Australian ชื่นชมลิซ่าแบบจัดเต็ม Net-a-Porter ยกย่องให้ลิซ่าเป็นผู้หญิงสุดมหัศจรรย์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าจะพูดถึงซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่มาแรงสุดๆ ในตอนนี้คงไม่มีใครไม่นึกถึงลลิสามโนบาล หรือที่เรารู้จักกันในนามลิซ่า และล่าสุดสำนักข่าวชื่อดังจากแดนจิงโจ้ อย่าง The Weekend Australian ได้เขียนบทความชื่นชมลิซ่าเอาไว้แบบยาวเหยียด ราวกับยกขบวนมาเทิดทูนความปังของสาวไทยคนนี้กันเลยทีเดียว บทความนี้ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องราวชีวิตของลิซ่าแบบธรรมดา แต่ยังใส่ความอลังการ และความสนุกแบบที่ทำให้เราอยากตะโกนว่า นี่ลิซ่าซุปตาระดับโลกของแท้นะ เรื่องราวของลิซ่าที่ The Weekend Australian หยิบมาเล่านั้น มันเหมือนนิยายชีวิตที่ทั้งเข้มข้นและน่าทึ่ง เริ่มจากเด็กสาววัย สิบสี่ จากบุรีรัมย์ที่ตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดในประเทศไทย เพื่อบินเดี่ยวไปเกาหลีใต้ ไล่ล่าความฝันเป็นศิลปิน แค่คิดก็ขนลุกแล้ว เพราะเธอไปถึงโซลแบบตัวคนเดียว ไม่รู้ภาษาเกาหลีสักคำ แล้วตารางฝึกซ้อมก็คือ หนักหน่วงสุดๆ สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีวันหยุดให้หายใจหายคอ แถมยังไม่มีอะไรการันตีว่าเธอจะได้เดบิวต์หรือเปล่า เพื่อนร่วมฝึกหลายคน ถึงกับโบกมือลาความฝันไปก่อน แต่ลิซ่าไม่ใช่แบบนั้น เธอยิ้มสู้และบอกว่า มันเป็นตัวหนูเองค่ะ พร้อมรอยยิ้มกว้างที่สว่างไสวราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้า ใจเธอสู้เกินร้อยจริงๆ ส่วนตัวแอดมองว่าความพยายามของลิซ่า มันไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจธรรมดา แต่มันคือพลังระเบิดที่ทำให้เราเห็นว่า ถ้าคุณกล้าฝันและกล้าทุ่มสุดตัว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย ผ่านไปกว่าทศวรรษ ตอนนี้ลิซ่าอายุ ยี่สิบเจ็ด และเธอคือหนึ่งในสมาชิกของ Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งแต่เดบิวต์ในปี สองพันสิบหก ลิซ่ากับเพื่อนๆ อย่าง เจนนี่ โรเซ่ และจีซู ก็พาวงพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดแบบฉุดไม่อยู่ เพลงของพวกเธอมียอดสตรีม บน Spotify กว่า หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านครั้ง แถมช่อง YouTube ยังมีผู้ติดตามมากมายถึง เก้าสิบห้าจุดเก้า ล้านคน World Tour สองรอบบัตรขายเกลี้ยง โคเชลล่าก็ไปยึดมาแล้ว แถมยังเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปวงแรก ที่ได้เป็น headline ในปี สองพันยี่สิบสาม อ่านแล้วรู้สึกเหมือนลิซ่ากับวงกำลังสะบัดไม้กายสิทธิ์ใส่โลกใบนี้เลย แต่ที่ The Weekend Australian กรี๊ดหนักมาก คือ ปีนี้ลิซ่ากำลังพิสูจน์ตัวเอง ในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัว อัลบั้มแรกของเธอ Alter Ego ได้ถูกปล่อยออกมา หลังจากลิซ่าเดบิวต์การแสดงสุดปัง ใน The White Lotus ซีรีส์ดังของ เอช บี โอ ที่ซีซั่นใหม่นี้ ยกกองไปถ่ายที่เกาะสมุย ประเทศไทย ลิซ่ารับบทมุก พนักงานรีสอร์ทที่ทั้งน่ารัก และมีความทะเยอทะยาน แอดว่านี่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ ความเป็นไทยของลิซ่า กับความอินเตอร์ของซีรีส์ระดับโลก เธอบอกว่าหนูเป็นคนขี้อายค่ะ แต่ถึงจะกลัวการออกมาทำงานเดี่ยว เธอก็ทิ้งคำพูดเด็ดไว้ว่า ถ้าหนูไม่ทำตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ทำล่ะ โอ้โห แค่ประโยคนี้ ก็รู้เลยว่า นี่คือลิซ่าที่พร้อมลุยทุกอย่างแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ในอัลบั้ม Alter Ego ลิซ่าจะพาเราไปสำรวจตัวตนของเธอ แบบหลายมิติ ตั้งแต่ซันนี่ สาวเจ้าเสน่ห์จากฝรั่งเศส ไปจนถึงวิกซี่ วายร้ายสุดลึกลับ เธอบอกว่ามันเหมือนการเลือกชุดใส่ในแต่ละวัน ลุคเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน แต่สุดท้ายก็ยังเป็นลิซ่าคนเดิมที่เรารัก แอดว่านี่มันเจ๋งมากเลยนะ การที่เธอกล้าทดลองอะไรใหม่ๆ แต่ยังคงความเป็นตัวเองไว้ได้แบบเนียนๆ ลิซ่าเกิดที่บุรีรัมย์ ชื่อจริงปราณปริยามโนบาล ก่อนเปลี่ยนเป็นลลิสา เพื่อเสริมโชคตามคำแนะนำหมอดู เติบโตมากับคุณแม่จิตทิพย์ และพ่อเลี้ยงชาวสวิส ที่เธอเรียกว่า แดด ซึ่งเรียกเธอว่าซุปเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กๆ โอ้โห สายตาเฉียบมากเลยแดด การได้เห็นเด็กสาวจากเมืองเล็กๆของไทย ก้าวไปยืนบนเวทีโลกแบบนี้ แอดว่ามันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนเลย The Weekend Australian ปิดท้ายบทความด้วยการยกย่องลิซ่าว่า เธอคือซูเปอร์สตาร์ที่ไม่หยุดพัฒนา จากเด็กฝึกที่เกือบยอมแพ้ สู่ไอดอลที่ครองใจคนนับล้าน และตอนนี้เธอกำลังก้าวไปอีกขั้นด้วยอัลบั้มเดี่ยว และการแสดง แอดว่าที่เขาชื่นชมเธอขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เพราะความสำเร็จ แต่เพราะลิซ่าคือคนที่พิสูจน์ว่า ความฝันมันเป็นจริงได้ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ และยังยิ้มได้แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ลิซ่าไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ เธอคือแรงบันดาลใจ ที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้สุดๆบ้าง และถ้าให้แอดเดา หลังจากนี้ โลกจะได้เห็นอะไรจากเธออีกเยอะแน่นอน เตรียมกรี๊ดกันยาวๆไปเลย หลังจากที่ The Weekend Australian เทิดทูนลิซ่าไปแล้วแบบจัดเต็ม คราวนี้ถึงคิวของ Net-a-Porter เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซสุด luxury ที่เป็นสวรรค์ของสาวๆ สายแฟชั่นทั่วโลก ที่ไม่ยอมน้อยหน้า ขอพาดหัวข่าวแบบปังๆ ว่าผู้หญิงสุดมหัศจรรย์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า แล้วยกให้น้องลิซ่าติดโผหนึ่งในห้าสาวสุดแซ่บแห่งปี เคียงข้างแชปเพนโรน คลีโอโซ โยที และโรสเกรย์ บอกเลยว่านี่มันไม่ใช่แค่การชื่นชมธรรมดา แต่มันคือการกรี๊ดสุดพลัง ให้กับความปังของลิซ่า ที่ระเบิดฟอร์มในปีนี้แบบฉุดไม่อยู่ อพอเตอร์ เขียนถึงลิซ่าแบบไม่กัก เริ่มจากที่เธอเป็นหนึ่งในสี่สาวของ Blackpink วง เคป๊อป ที่ครองโลกมาแล้วทุกซอกทุกๆมุม จนทุกสายตาจับจ้องว่าเธอจะพาเรือลำนี้ไปทิศไหนต่อ และคำตอบก็มาถึงในปี สองพันยี่สิบห้า กับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก Alter Ego ที่ปล่อยออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ อัลบั้มนี้ไม่ใช่แค่เดบิวต์โซโล่ธรรมดา แต่มันคือการระเบิดคอนเซปต์สุดทะเยอทะยาน ที่ลิซ่าขนบุคลิกทั้งห้า ออกมาโลดแล่น อย่าง ร็อกซี่ กีกี้ วิกซี่ ซันนี่ และสปีดี้ ราวกับเธอเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีหลายร่างในคนเดียว แนวดนตรีก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ผสมผสานตั้งแต่อิเล็กโทรป๊อปสุดล้ำ แทร็ปที่หนักแน่น ไปจนถึงฮิปฮอปที่เป็น signature ของเธอ แถมยังได้ศิลปินตัวแม่ระดับโลก อย่าง โรซาเลีย โดจาแคท ไทล่า เร เมแกนทีสตอลเลียน และฟิวเจอร์ มาร่วมแจม โอ้โห แค่เห็นรายชื่อ ก็รู้แล้วว่า นี่มันอัลบั้มแห่งศตวรรษชัดๆ แอดว่า ลิซ่าไม่ได้แค่ทำเพลง เธอกำลังสร้างจักรวาลใหม่ของตัวเองเลยล่ะ ความปังยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะลิซ่าทั้งขึ้นโชว์บนเวทีงานประกาศรางวัลออสการ์ปีนี้ แบบที่เรียกว่าน่าจะทำให้ทุกคนในห้องนั้นตาค้างไปตามๆกัน แล้วยังประกาศทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยว ที่บัตรขายเกลี้ยงทั้งในอเมริกาและเอเชีย แอดแอบนึกภาพแฟนๆกรี๊ดจนคอแหบกันทั่วโลกเลยทีเดียว ความสามารถของเธอมันช่างล้นทะลัก จนอพอเตอร์ต้องยกนิ้วให้แบบไม่ลังเล อพอเตอร์ยังบอกว่าลิซ่าไม่ได้หยุดแค่การเป็นนักร้องแรปเปอร์ระดับโลก เธอยังกระโจนเข้าสู่โลกการแสดง ด้วยการเดบิวต์ใน The White Lotus ซีซั่นสาม ซีรีส์สุดฮิตของ เอช บี โอ ที่กำกับโดยไมค์ไวท์ และจุดนี้ที่พิเศษสุดๆ คือเธอเลือกใช้ชื่อจริง ลลิสามโนบาล แทนชื่อในวงการลิซ่า ในการแสดงครั้งนี้ แอดว่ามันคือการประกาศว่า นี่แหละตัวตนของฉัน แบบเต็มภาคภูมิเลยล่ะ บทบาทของเธอในซีรีส์นี้ พิสูจน์ชัดเจนว่า ลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลที่เต้นเก่ง ร้องปัง แต่เธอคือนักแสดง นักร้องตัวจริง ที่มีความสามารถรอบด้าน แบบ สามร้อยหกสิบ องศา อพอเตอร์ ถึงกับยกย่องว่าเธอคือซุปเปอร์สตาร์ที่แท้จริง และแอดก็เห็นด้วยแบบสุดใจ เพราะการที่เธอก้าวจากเวทีคอนเสิร์ต มาสู่จอเงินได้เนียนขนาดนี้ มันไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าจะให้แอดพูดจากใจ แอดเชื่อว่า ลิซ่าคือคนที่เกิดมาเพื่อฉายแสง เธอไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ แต่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่เคลื่อนไหวได้ การที่อพอเตอร์ ยกให้เธอเป็นหนึ่งในห้า ผู้หญิงสุดมหัศจรรย์แห่งปี สองพันยี่สิบห้า มันสมเหตุสมผลสุดๆ เพราะลิซ่าในปีนี้ คือการระเบิดพลังครั้งใหญ่ ทั้งเพลงทั้งการแสดง และอิทธิพลที่เธอมีต่อแฟนๆทั่วโลก แอดว่าเธอเหมือนเพชรเม็ดงาม ที่ถูกเจียระไนจนเปล่งประกายทุกมุมมอง และที่สำคัญ เธอยังคงความเป็นลิซ่า ที่น่ารัก เป็นธรรมชาติ และเข้าถึงได้ แม้จะดังระดับจักรวาลแล้วก็ตาม สรุปแล้ว ไม่ว่า The Weekend Australian หรือ Aporter จะเขียนถึงลิซ่ายังไง สิ่งที่ชัดเจนคือ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละ คือ ปีของลิซ่าอย่างแท้จริง จากเด็กสาวที่เริ่มจากศูนย์ กลายมาเป็นไอคอนที่โลกต้องจับตามอง แอดแอบคิดว่า นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละ เพราะถ้าลิซ่าปังได้ขนาดนี้ ในวัย ยี่สิบเจ็ด แล้วอนาคตข้างหน้า มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนกันนะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะลิซ่ากำลังจะพาเราทะยานไปไกลกว่านี้แน่นอน